สวัสดีครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลานะครับหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดในโลกโซเชียลเขาเรียกกันนะครับผมเป็นอาจารย์ ในสถาบันตักศิลาในศาสตร์เลข7ตัว9ฐานวิชานี้ก็มาจากเลข7ตัว9ฐานผสมผสานกับยามอัตการหรือเรียกบางคนเขาเรียกให้ทราบว่ายาม เขาเรียกยามนาฬิกาก็ว่ากันไปนะครับผมเอามา adapt ผสมกัน ออกมาเป็น4ตัวเลขแต่ละวันนะครับให้ท่านได้มีรายได้เสริมให้จับดาวหรือจับตัวเลขให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อไม่ต้องไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคอะไรมากมายมหาศาลแค่ขอแค่เป็นแค่กับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อก็ถือว่าเพียงพอนะครับ ดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามานะครับเป็นดาวแห่งความเป็นผู้นำนะครับดาวอาทิตย์อยู่ในกลุ่มดวงดาวบาปประเคราะห์นะครับเลข1นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาว พระเกตนะครับก็คือเลข9นะครับอยู่ในกลุ่มดาวศุภเคราะห์นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็เป็นหัวหน้ากลุ่มดวงดาวศุภเคราะห์เช่นกันก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ มาต่อควบคู่กันมาก็คือดาวพุธเลข4ก็คืออยู่ในกลุ่มดวงดาวศุภเคราะห์เช่นกันนะครับจับ4ดวงดาวอย่างนี้สลับไปมานะครับหรือจับเป็น2ตัว3ตัวสุดแต่ท่านที่จะ ชอบชื่นชอบยังไงนะครับ เลขอันนี้คือสามารถที่จะนำไปใช้ได้ทั้งวันนะครับผม สามารถที่นำไปใช้ได้ทั้งวันแล้วก็จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มแบบนี้นะครับมีการวางตัวเลขแบบนี้มีหลากหลายแอดมินหลากหลายอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขแบบนี้อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับชื่อกลุ่มไลน์สิตกศิลานะครับท่านใดที่สนใจ แอดไลน์ส่วนตัวผมมาแล้วก็มีใต้คลิปนี้ก็คือกลุ่มไลน์แล้วก็มีเบอร์โทรใต้สถาบัน นะครับบอกว่าจากศาสตร์ราหู พารวย เดี๋ยวอาจารย์จะดึงเข้ากลุ่มนะครับผม ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นฟรีทั้งหมดนะครับผมเพื่อต้องให้อยากให้ทุกท่านได้มีรายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ แล้วก็ ท่านใดที่อยากชื่นชอบด้านการศาสตร์พยากรณ์ก็ทางสถาบันของเราก็จะมีหลายวิชาหลายศาสตร์หลายแขนงมีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านการพยากรณ์หลายอย่างที่เช่นได้เกี่ยวตัวโหราศาสตร์ พงไพ่ทาโล่งทาโร่ หงจุ้งหงจุ้ยโง่หงโง่เฮงรวมทั้งมีการทำใบสงใบสีก็มีด้วยนะครับผมขอเรียนเชิญมาณที่นี้นะครับผมวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม